สวยงามตามความเรื่องครับผมแค่นี้แจ่มแล้วครับผมสุดติ่งกระดิ่งแล้วผม โคตรสวยครับผมโอ้โห เดี๋ยวผมเอาเรื่องครับผมวันนี้สุดติ่งกระดิ่งแล้วครับผมเพื่อนก็ดีก็โดนก็ปังปังปังครับผมเนี่ย ไหนก็ปุยจะมาเป็นเล่าเรื่องแล้วผมสวัสดีดีสวัสดีสวยครับผมจากใจจริงๆโอ้โห โคตรดีไม่รู้จะพูดทำใดครับผมเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองศูนย์
คำเตือนคลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเหมาะสำหรับนักลงทุนเป็นอย่างยิ่งเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรรับชม
โอเคก็กราบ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 สวัสดีวัยรุ่นทุกทุกท่านครับผมมา นี่ก็มาเกมสาวท่านเช่นเคยเลยน้องเอ้ยมาจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้ผมจะฟังฟังฟังให้ดูครับผม เอาเรื่องนะ ลองงานมากครับปิดหมุนก่อนครับผมเปิดโบกระแทกความมันสักนิดนึงนิดนึงนะจ้านิดนึงนะจ้าเดี๋ยวจะได้ไปดูครับผมว่ามันจะดีหรือเปล่าปิดหมุนแรกผ่านไป ทีนี้โอ้โหในเรื่องครับผม ไม่มาครับผม มาเลย โอ้โหมา อือเข้าฟรีก่อนเลยอะ หวานฉ่ำมา มาหอม ไหลบุย เชือกมาดิมาเจอแล้ว ยังไง จึ๊บดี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 มายังไงไหลดีๆเชือกมาดิมา เค เจ ดับเบิลยู วาย ฮึเรียกไปเรื่อยไปเรื่อย เชือกไปดิมายังไง เชือกไปดิโคตรเฟี้ยวโคตรฟ้าโคตรกระดิ่งแมวเลยน้องเอ้ย อืมแต่ละดอกครับผม ในเดือนครับผม ทีแรก หนึ่งศูนย์สี่ ศูนย์ครับผม เดี๋ยวจะพาฟัง เดี๋ยวไปไหน มาได้หน่อยอีหนู เชือกมาดิมาค่อยๆขยับมาหน่อย เชือกมาดิมาแต่ละดอก เชือกมาดิโอ้โหได้เรื่อง เชือกมาดิมาเดี๋ยว นิดหน่อยครับผม ทำไมครับผมอือถือมา รวมของโต๊ะแผ่นเลยได้ไหมโอ้โหเรียกได้อย่างไรยิบ เป็นไปได้ผมว่า ได้เลยครับผมมา ลองดูดิ ปังปังสักดี จึ๊บไปดิมา อีแน่ สองสองศูนย์ อืม แม่นแม่นทีดิ แม่นแม่นทีมา จี จึ๊บเขาให้มาจีก่อนมาจีจึ๊บเขาให้ J K W Y เลยอ่ะเคว่าอือหือนึกว่าเคว่าครับผมเคไม่ว่าครับผมสองหกสี่ศูนย์ครับผมมา จึ๊บอือหือเราจริงๆยังไง เอามาให้มาตี จึ๊บเขาให้มาแต่ดอกแต่ดีครับผม จึ๊บเขาให้มายังไงก็ได้ จึ๊บเขาให้มาเอาเรื่อง K G W Y โอ้โหเขาเรียกว่าได้เรื่องครับผม เดี๋ยวฟ้าครับผมเดี๋ยวฟ้าครับผม เม็ดนี้ โคตรมีค่าเลย สี่สี่ศูนย์ศูนย์ครับผมมาอันนี้ก็มีกำลังใจหน่อยครับผมใช่ไหมไปเลย แล้วดอกครับผมเจ็ด สองสอง ศูนย์ครับผมไปเลย กระชากไปอีกนิดนึงครับผม กำลังโดน จึ๊บจึ๊บ จึ๊บมาดิ จึ๊บมาดิ มาเปิดโบหน่อย เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้นะจ๊ะ เพราะเขาจะมองว่าเธอเป็นใจร้ายนะจ๊ะวิเลื่อน ยังไง เฮ้ย โอ้โห นี่เขาเรียกว่าไม่โบ๊ะบ้าไม่กระหล่ำปีไม่โฮไม่ฮักไม่ฮึบไม่ฮักเลยครับผมวิเลื่อน <laughs> เอาเรื่องเลยครับผม โคตรมีค่าเลย จึ๊บมาดิ จึ๊บมาดิมา จึ๊บมาดิโอ้ยเดินตามฝันครับผม จึ๊บมาดิมา แม้ทางจะอยู่ไกลสุดแสน จักมองไม่เห็นครับผมมาด้วย แม้อย่ายอมแพ้ผมสักวันหนึ่งครับผมแล้วคุณจะพบทางของคุณเองครับผมมาด้วยฝากไว้ในช่องนี้ด้วยครับผมเผื่อพบ ผ่านพบมา เจอคลิปผมครับผมก็ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์แค่เท่านั้นครับผมขอบคุณไว้ล่วงหน้าด้วยด้วยนะ เอาเรื่องอ่ะ แล้วดอกครับผม เดี๋ยวเปียวไหมครับผมห้าศูนย์สองแปดศูนย์ครับผมไปด้วย คนชอบ เรียบมานี่มาไหลดี เคมาสวยวายตัวยาวจึ๊บของให้วายเชื่อมสามตัวเลยครับผมมาน้ำเงินโบ๊ะกระหล่ำปีโอ้โหตรงนี้ เขาเรียกว่าเต็ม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 หน้าหนู โอ้โห ได้เรื่องครับผม อย่างนี้เขาเรียกว่ามันยกล่องครับผม เดี๋ยวเลยครับผม โคตรไหล หกสี่เจ็ดสองสองครับผมไปรุ่น super mega ดอกนี้ได้เรื่องเลยครับผม ขออีกสักนิดนึง ฝันถุงครับผม เฮ้ย ฝันถุงจะทำอย่างนี้ ทำไมอ่ะ อืออืออือ อือ อืออืออือโอ้โหฝันถุงเล่นมาแล้ว อือ เฮ้ย อือ อุ้ย โอ้โหเรียกว่าครับผม เอาเรื่องครับผม แค่ปั่นปีพอครับผมไม่แตกไม่เอาครับผม มายังไงโอ้ยจะปั่นปีครับผม ชิบเขาให้มาเต็ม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 แจ่มไปเลยเนี่ยไอ้มาจ้า ชิบไปนี่โอ้โหเจเต็มหน้าครับผม สวยงามตามท้องเรื่องครับผมแค่นี้แจ่มแล้วครับผม ตบตีนกระดิ่งแมวผม โคตรสวยครับผมโอ้โห เดี๋ยวผม เอาเรื่องครับผมวันนี้ สุดตีนกระดิ่งแมวครับผมมาเล่นโคตรดีโคตรโดนโคตรปังปังปังครับผมวันนี้ ไหนก็ปุย ไปพามาเล่าเรื่องนะครับผมสดดีๆสดเปื่อยๆครับผมจากใจจริงๆโอ้โห โคตรดี ไม่รู้จะพูดคำใดครับผมเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองศูนย์ครับผมเรื่องโอ้โหมาได้ดีมากเลยครับผมวันนี้ เอาเรื่องครับผมทุนหนึ่งหมื่นครับผมแต่มาหนึ่งเจ็ดสองสองศูนย์หกครับผมไม่รู้จริงเลยครับผมฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยอ้ายจะได้ไม่พลาดครับผม ขอบคุณนะจ๊ะเอาเรื่องครับผม